สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าๆแล้วพี่น้อง เที่ยงกว่าแล้วนะคะ แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ลูกเต้ากำลัง ขนกระลงกำลัง เพื่อที่ว่าสิมาเข้าในเต็นท์เนาะเต็นท์ไผเต็นท์มันมื้อนี้แม่ติ๋มได้ยินข่าวว่า ลูกแอดว่าโอ้ยอีแม่อยู่ใต้เวทีเด้อว่าซั่น อยู่ไสแม่ติ๋มก็อยู่ได้ อยู่ไสก็อยู่ได้พี่น้อง อันนี้เต็นท์นางเอกก้อย อันนี้ก็เต็นท์พระเอกล่าน้อย แล้วก็ ลูกเอพลอยมณีแล้วก็ลูกตาต้า แล้วก็ลูกปลายอันนี้เต็นท์นี่แม่นบ่ มีปลายมีเอ มีตาต้า แล้วก็มีลาน้อย จำได้มีสี่คน ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันว่าแม่ติ๋มสิทายหยังพี่น้องกัน ความ ดูแลก็ต้อนรับ โอ้ได้พัดลมไหมอ่ะ น้องแอนเดี๋ยวค่อยสิไปถ่าย ไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะอันมาสมัครแดนเซอร์ป่ะจ้า
ค่ะ
อ๋อ
มาใหม่เด้อค่ะ มาใหม่
อันถามผู้ฝึกเพิ่นไปมีชุดให้บ่
จังว่าถ่ายอยู่นี่ล่ะค่ะ ท่านเห็นจักคนอยู่อัน
อัน
เราอยู่ไสเนาะ
มื้อแลงแม่ติ๋มสิเตรียมยางอันถูกทั้งหลังไม่ให้เพราะว่าสิมันอาจจะหูดบ่ได้จักหน่อย
เอาสายมาสานกันซะอย่าใส่ยางพอ
เอ อ หยอกกันพี่น้องผู้เฒ่าหยอกกัน ผู้เฒ่าหยอกกัน
ว่าสิสมัครอยู่นี่มันมีสุดใจว่าสันเด้เดี๋ยวนี้
จังว่า
ว่าสิสมัครเต้นเด้เป็นผู้แม่สัม
เดี๋ยวสิไปแจ้งบอสจัวให้ดอก
ค่ะ
สิให้เพิ่นตัดใส่ไม้ให้เลย แม่ดูพี่น้อง เล่าสิเต้นแดนเซอร์ถ้าเบิ่งได้เราสิเต้นท่าใด
ปาก แม่เตรียมว่าแม่นได้ยินข่าวว่าแดนเซอร์ขาดไหม
อ๋อ
แดนเซอร์ขาดแดนเซอร์บ่พอ
แต่ว่าหน้าเวทีต้องเตรียมแบบ เตรียมเนี่ยที่ให้ได้ให้หลายกว่าหมู่จักหน่อย
แม่น
เพราะว่ามันเปียงแป้นเขาเจ้า
หมุนไปหมุนมาย่านดิ้นย่านลมต้องเคลียร์พื้นที่ให้ดีๆ
อ่ะสู้ๆเด้อแม่เอ้ย จะไปเต้นเพลงเร็วเด้อมันสิวิน
หมุนได้พ่อรอบก็
สวัสดีค่ะคุณลูกสู่สายยายป้า สุดเนี่ยสู่
สวัสดีค่ะ
สุดกินขาดอีหลีปะ โอ้
คุณผ่านไหมคะ
ยสุดยอดสุดยอด
สวยไหมแม่
กินกับหยังอันคือส่งสิเป็นลมแทน
กินข้าวกับพะโล้ค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ครัว แล้วก็ ผัดกะเพรากุ้ง
อือฮึ
ได้เขากองมาแล้วก็กินข้าวกัน หัวตะอิ่มกำลังส่งกระยาไปทิม
อ๋อโอเคลูกโอเคสู้ๆโอ้ยหน้ากล้องแม่ติ๋มจะเป็นยังไงบุมัวมัว เออ เริ่มเซตหน้ากล้องพี่น้อง โอซาเบิ่งเอาเด้อคลิปนี้ก็ได้ ปาด คือย่านตะบ่ได้ล่ำแท้คะ สวัสดีค่ะ น้องผู้ขาน้องปิยพรก็มาแล้วนะคะยา
ปิยพรเมืองยโสสาวเมืองก้อยโก้แตงโมหวาน
อืม เต้ คือบ่เอามาฝากเอี่ยจักหน่วยแน่
ว่าท่านได้กินสักที
<laughs>
โฆษณาซื่อ
เออ เป็น
เพื่อให้อยาก
สัญลักษณ์มันเถอะ
เป็นสัญลักษณ์
ถ้าหนากระถือมาฝากน้ำนี่เด้อบอกโม่หวานจากซีมอยู่
หิวออดปอดแอนแตนมาดอกหิวหน่วยปลายมาฝากดอก
เออ โอ้ยเนาะหน่วยกัวก็บ่ให้ติ
บัว
มันบ่สุกติ
เขาขายเหมือนก่อน
ได้ไปละเพลงหั่น
ได้
ถามตะมูเด้เจ้าของบ่ได้
บ่ได้ก็ต้องได้
เออเอาได้ตัว
อีหลี บ่ได้ก็ต้องได้
เออบ่ได้ก็ต้องได้ต้องได้แม่ติมก็ต้องได้เออ
ต้องได้ดิ ต้องได้ ต้องได้ต้องรอด
บ่ได้จังได๋อยู่ในเบิ่งลูกพุ่น
เริ่มเขียนแล้ววะ เริ่มมือจะมือวะคิดอยู่นี่ว่าสิเขียนจะมือนี่
ว้าย ร้องมึงเสร็จแล้ว
ไม่
ว้าย
ได้ดิบ่ได้ดิ
เฒ่าผู้แห้งร้องเพลงบ่ถือหมู่ก็อยากอายหมู่ตัว อาสู้ๆเด้อ
สู้สู้ขอบคุณนะคะ
มีแต่ซุ่มได้เพลงใหม่เลยพี่น้อง มึงของแม่ติ๋ม <laughs> เลือดบ่พี่น้องเลือดบ่ <laughs> โอ้ยคันผิดคันพลาดก็ให้อภัยผู้ขานี่เด้อ ว่าตาทองได้สองมื้อนี่ ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เบิ่งที่แย่งนะคะ อ่านย่างชุดนี้แล้วก็สิขึ้นไปทั้งคุณ จ้าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะน้องก่อนพี่น้องน้องก่อน ย่างก็วนอยู่หม่องเก่าเลยจักสิให้ไปไสเนาะพี่น้อง <laughs> เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มสิซ้อมตอนเที่ยง ก็สิซ้อมแล้วก็ ทำมาสักหน่อยก็สิเริ่มแต่งหน้าแล้วเนาะ เพื่อสิว่าสิเตรียมผลงานเริ่มแต่งหน้าเนาะ พี่น้อง เข้าไปอยู่ในกลุ่มออนไลน์ไปเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วไป เปล่าเด้อเปล่าเข้าไปซื้อแล้วก็อย่ามาเข้าพร้อมกันมันสิยากเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เตรียมแล้วพี่น้องสงสัยเพิ่นกินข้าวแล้วซ่อมแล้ว สวัสดีค่ะบอส บอสออกมาแล้วออกมาคุมงานแล้ว ฮะ บ่จ้าบ่ได้สั่ง ผู้ใดสั่งข้าวเพิ่นเนี่ย อันนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวกำลังสิเป็นความจริงแล้วจักหน่อยรอจักหน่อย มีบรรยากาศ ตอนเที่ยงของเฮา กำลังสิเตรียมซ้อมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC สมองสุแจ กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ผลแล้วล่ะบ่ลูกคือส่งสิเมียแท้ สู้ๆนะคะ นี่กำลัง คุณในทุกกำลังใจก็แล้วกันนะคะ สุ่มไปสุ่มมันนะพี่น้อง สุ่มใครสุ่มมันนะคะ โอ้สวัสดีค่ะน้องแอน
พร้อมแม่
สวัสดีค่ะเยสน้องสามน้องสามด้วยค่ะ
โอ้ยแม่ติ๋มสวัสดีค่ะ
จ้าก็เดี๋ยวว่าสิบ่เอิ้นน้องซ้ำนะ
เออ
สิบ่หันไปคันบ่เอิ้นน้องซ้ำเนี่ย
ว่าสวัสดีค่ะพี่น้อง
คุณแม่ หนุ่มไลฟ์สด คุณแม่ติ๋ม ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งไลฟ์คุยเล่นกับ
โอ้ยใจสิขาด
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
คุณแม่คนสวยคุณแม่คนสวย
ค่ะกินข้าวไป
คนเดียว ผู้ปกบอกเอาพัดลมมา
กินแล้วจ้าแม่
ทางนี่ใส่ น้องนั่งนี่นำเลยผู้บอกเอาพัดลมใหญ่มา
จะติดตามเด้อจ้า
เส้นใหญ่เนาะ
เออเส้นใหญ่
แอนเว้าลาวแน่
เจ้าก็ได้
น้องแอนเว้าลาว
เออก็ได้แอบแผล
ปวดโพดเนาะเจ้าเนาะ
จ้า
ปวดโพดเนาะ
แอนเก่ง
ปวดโพดบักม่วงบักแตง
เออ ปรากฏว่า มีแต่คนมานั่นติดหลายอยู่เด้มานั่งอยู่นี่นำอยู่นี่มีแต่ผู้มาฝากอยู่นี่จักไผสิเบิ่งไผแล้วก็มาฝากนี่มาฝาก
แต่โดนน้องแอนสิได้เบิ่งเล่าถ้าเบิ่งบ่เสีย พี่น้องเอ
บ่เบิ่งเนาะ
อ เอาเบิ่งเอากัน
โสดโสดไปทั้งคู่อยู่ด้วยกัน
เบิ่งเอากันเบิ่งเอากันเอาเสียแดงออกเนี่ยมันบังกล้อง
เอาออกนี่
เออ เนี่ย
ดูคุณแม่คนสวย ดูแม่ติ๋มคนสวยนะคะ เพจแม่เพจแม่
อาติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official
แม่ติ๋มกุสุมา
ในช่อง YouTube บ่
ลำเพลิน Official นะจ๊ะ
ช่อง YouTube
คุณแม่
คันซื้อในเฟซก็เป็นภาษาไทยติ๋ม กุสุมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ติ๋มกุสุมา สาวน้อยเพชรบ้าน
ค่ะ
แพงค่ะ ซื้อบัตรแล้วครับ เราชมวงเลย
อันนี้พี่น้องมื้อคืนนี่ก็ น้องแอนก็ได้ไปออกแมวล่าเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณ FC ที่โอนอันมาไล่มาให้เนาะ
อ๋อขอบคุณ FC จ้ะ ที่ เอามาลัยมาให้นะคะ ขอบคุณ FC
เต้นได้จักเพลงแล้วก็
จ้ะ
เต้นได้จักเพลงแล้วก็
เพิ่งซ้อมได้3 เพลงจ้ะ
สามเพลงเพลงใดเนี่ย
เพลง ไอ้ลำอะไรนั่นน่ะ กอดน้องแน่นๆขาขาวสาวลำซิ่ง
เออ
แล้วก็
ไอ้นั่นพญานาค
พญานาคจ้ะ
อ๋อพญานาคสามเพลง
ลำได้แค่3เพลงนอกนั้นต้องไหล
ย่านไปเอาสเต็ปยายสามเด้อล่ะ บ่เป็นท่า
แม่ต้องได้ไหลโชว์วงต้องได้ไหลไปเลยอ่ะ
<laughs> เอาดูเอาดู
เอาดู ฮะ ไม่ได้
เอาดูเจ้าลูกขึ้นเต้นให้ข่อยเบิ่งดูเอาก่อน
โชว์วงต้องได้ไหลไปเลย
เออ เดี๋ยวต่อ
อันนี้ต้องคอยบอกพี่แอนไปทางนี้
ถ้ารอติดตามมาน้องแอนนะคะแอนยังก็
แอนขวัญระดาจ้า
แอนขวัญลดาเด้อพี่น้องเด้อถ้ารอติดตามมัน
ได้แล้วค่ะพัด
กล้องอาจจะจับไปหาน้องอยู่หรอกที่กล้องจับดีอยู่
ถ้าเห็นท่าไหลๆ
เด้อได้ละติพัดลมอ่ะเออ
FC เอาพัดลม
ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อซื้อพัดลมให้
ให้ก็
ยายสำแล้วก็สิเย็นสิซุ่มแล้วบัดนี้
ได้พัด ก็จะเย็นที่ซุ่ม <laughs> อยู่เย็น
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ซ่อมเอาเด้อบัดนี้
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วยังอยู่ร้านซ่อมยังบ่ทันได้จักเท่าไหร่จักยังบ่รู้ว่าเท่าไหร่
เพิ่นเอาจักบาทล่ะ ติ
อยู่ร้านซ่อม คุณหลายๆจ้ะ
เพิ่นเปิดร้านแล้วแม่นบ่
เบิดแล้ว
อันขอบคุณ FC แทนในสามน้ำอันที่ว่าโอนเงินโอนหยังมาซื้อพัดลมให้เรา
จ้า หลายๆจ้ะ อยู่เย็นเป็นอยู่ เนี่ยเล่นเป็นนั่นแหละบัดนี้เรียกนี่แหละทานน้ำกันล่ะ เอาว่าบ่ต้องเอาไปหลายโตดอก มันบ่มีหม้อง
เปิดสายเอา
นั่นล่ะเปิดอันใส่เอากันเอา
เปิดสายเอา เอาพี่น้องสารทุกข์สุขดิบคุยกัน พี่น้องลูกเต้าคุยกันคือจังแม่ติ๋มนี่ล่ะกะเฮ็ดโต
เมื่อเช้า
ผู้ลางคนกะ ย่องย่อมาเนาะแม่ติ๋มก็ดีใจว่า เออแม่ติ๋มเป็นวางตัวเป็นแม่แบบที่ดีให้เอาตัวอย่างแม่ติ๋มเด้อนู่นนี่นั่นแม่ติ๋มกะสิบ่เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงผิดหวังเด้อสิเป็นแม่แบบที่ดีของลูกๆล่ะก็สิเป็นแม่แบบที่ดี
เป็นแม่ซับ เป็นแม่แค่
บ่เจ้าบ่ต้องเลย <laughs> เจ้าต้องย้วนคำสอนข่อย <laughs> เจ้าต้องเจอกับข่อย <laughs> เจ้าต้องเป็นลูกแบบเจ้าบ่ได้ต้องเป็นแม่แบบกับข่อย
เอามันจดหยังมาแน่ๆน้ำมือไหมจดแล้ว
หยังก็สร้างข่อยเป็นหยังเดี๋ยวนี้ก็ยังว่าข่อยบ่ได้ <laughs> จะไม่ยากหยังนำข่อย
ไม่จดหยังมาไม่จดหยังจีจดคำหยังที่ไปท่องไปอันไหนอยู่เนี่ย
พี่น้อง หยังก็สร้างข่อยเป็นหยังเลี้ยงของข่อยตัว <laughs> ร้องผิดเจ้าก็ซอยข่อยบ่ได้ตัว <laughs> พี่น้อง
จดไปคักแท้
ว่า ไม่ไปปล่อยอย่าของตายนะเวทีเนาะข่อยก็สลาดอยู่เด้ล่ะ
คือมาเขียนใส่นี้เขียนใส่เขียนใส่เขียน
ช่วงนี้กินปลาดูอยู่สลาดอยู่พี่น้องใส่เล็ดตวนผู้ขา <laughs> ว้าย
ขนาดฉลาด
รอมึงตัวไผสิไปอ้าปากเซเวใส่ไม้บ่ร้องเนาะ
ก็ปิดไม้ไปกับมุม
บ่เลวบ่ได้แล้วไล่สดเนาะใหญ่
โอ้ยเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเตรียมพร้อมเขียนนะ
<laughs> อ่ะ คลิป <laughs> เอ้าก็
คือโพดคือโพดเนี่ย
ต้องวางแผนการตลาดไปก่อนแล้วเนาะ
โอ้ยมันจะบ่ลบบอกก่อนบ่เนาะ
บ่แล้วแต่ข่อย <laughs> อ่ะพี่น้องเว้าจากันเว้านัวหัวม่วนกันบ่มีสิ่งเคร่งเครียดซีเรียสขอบคุณ FC สมองสุแจเพราะว่าสินำเบิ่งนำแยงว่าสิเป็นน้องแอนพลดาที่มาใหม่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวนะลูกมันเลี้ยงฟรีไปกินเลยจ้ะ ไปเลยลูกก๋วยเตี๋ยวมันเลี้ยงฟรีเลย
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำพร้อมแล้วก็ฝาก
กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์
สุผู้สุคนพุ่นล่ะ
กดไลค์กดแชร์กด sub
กด กระดิ่งให้คุณแม่ด้วยนะคะ
กด subscribe
ซับตะไคร้เอาข่าใส่น้ำ
ต้มยำโอ้ subscribe
คลิป นี้กะไว้ส่ำนี้ก่อนเว้านัวหัวม่วนกันบ่มีแนวเครียดดอกพี่น้อง คันเคร่งเครียดคันซีเรียสอะไรมันสิได้เป็นยุ่งเด้พี่น้อง ขอบคุณเด้อพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้าขอบคุณค่ะ